สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนที่อยากเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศเกาหลีเนาะจ้ามื้อนี้พี่แก้วมี รวบรวมสิบคำถามเนาะจ้าที่ตม.นี่เขามักจะถามเฮาเนาะจ้ามาฝากกันไปติดมีอีหยังแน่ไปติดตามกันเลยจ้า คำถามแรกเลยเนาะจ้าที่พี่แก้วยกตัวอย่างให้ฟังก็คือ Why you come here เนาะจ้ะ Why you come here คุณมาทำอะไรที่นี่ เฮาก็ตอบไปว่าเฮามาเที่ยวหรือ travel เนาะจ้ะหรือว่าสิมาเฮ็ดอีหยังมาธุระมาพอพบญาติพี่น้องก็บอกไปเนาะจ้ะตามความเป็นจริงเนาะ แล้วก็ให้มันตรงตามที่เฮาลงใน แค่ แค่ อี ที เอ นำเนาะจ้ะ แล้วก็ คำถามที่สองเนาะจ้ะ Where you will stay เนาะจ้ะพักที่ไหนคุณสิไปพักที่ไหนก็คือซื้อโรงแรมที่เฮาสิไปพักนั่นแหละก็บอกเข้าไปเนาะจ้ะ คำถามต่อมาเนาะจ้ะ What is your plan? What is your plan ก็คือคุณสิมีแผนแผนการท่องเที่ยวของคุณน่ะคืออิหยังคุณสิไปเที่ยวไสแน่กะเฮาก็สามารถเอาแผนการท่องเที่ยวของเฮาน่ะให้เขาเบิ่งได้เลยเนาะจ้ะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษก็ดีเนาะจ้ะแต่ว่า ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าก็มีตม.ที่เว้าภาษาไทยได้แล้วก็ อ่านภาษาไทยได้แต่ก็บ่แน่ใจว่าเฮาสิไปตกตรงนั้นบ่เพราะฉะนั้นเฮาเตรียมเป็นภาษาอังกฤษไว้สิดีกว่าเนาะจ้ะคันบ่ได้ภาษาท้องถิ่นหรือภาษาเกาหลีของเขาเนาะจ้ะ แล้วก็คำถามที่สี่เนาะจ้ะ How long you <laughs> ภาษาอังกฤษก็อ่อน How long you will stay here เนาะจ้ะ How long you will stay here จะอยู่ที่นี่นานแค่ไหนก็ตอบไปเนาะจ้ะสิมาจักมื้อสิมาเที่ยวจักมื้อสามวันสองคืนห้าวันสี่ห้าวันสี่คืนหรือว่าจังใดก็ว่าไปเนาะจ้ะตามแผนที่เฮาได้ ให้มันสอดคล้องกันระหว่างแผนท่องเที่ยวของเฮาของเฮากับระยะเวลาที่เฮาอยู่เนาะจ้ะ คำถามที่ห้าเนาะจ้ะ How many people How many people come with you เนาะจ้ะ มาจากคนมามาจากมาจากคนก็ตอบเข้าไปเนาะจ้ะมาจากสองคนสามคนหรือว่ามาคนเดียวก็บอกไปเนาะจ้ะแล้วก็ เขาก็สิถามต่ออีกว่าคันเฮาบ่ได้มาคนเดียวเนาะจ้ะเขาสิถามต่ออีกว่า who you come with มากับใครเนาะ ก็บอกไป ว่ามาคนเดียว alone หรือว่ามากับ family หรือว่ามากับเอ่อ my friend boyfriend girlfriend อีหยังก็ว่าไปเนาะจ้ะ คำถามต่อไปเนาะจ้ะ What do you do? คุณทำอาชีพอะไรหรือคุณเฮ็ดงานอีหยังนั่นเองเนาะจ้ะเฮาเฮ็ดงานอีหยังก็บอกเข้าไปตามความเป็นจริง เพราะว่าสิเป็นอาชีพอิสระ หรือว่ามีงานประจำเฮ็ดอยู่แล้วคันมีงานประจำเฮ็ดอยู่แล้วก็โชว์บัตรพนักงานได้จะยิ่งดีเนาะจ้ะเป็นที่น่าเชื่อถือมากขึ้นเนาะจ้ะแล้วก็คำถามต่อไปเนาะจ้ะ First time เนาะจ้ะถามว่ามามาครั้งแรกเหรอ ถ้ามาครั้งแรกก็ตอบ yes ไปค่ะบ่ได้มาครั้งแรกก็ตอบ no ไปมาจักเทื่อก็บอกเขาไปเนาะจ้ะว่ามามาครั้งที่เท่าใดก็บอกเขาไปเนาะแล้วก็คำถามคำถามต่อไปเนาะจ้ะอ่า how to get here? How to get here? ไปเที่ยวอย่างไรเนาะจ้ะไปเที่ยวไปเที่ยวด้วยวิธีการใดสิเดินทางแบบใด เดินทางด้วยแท็กซี่ เดินทางด้วยรถไฟ รถบัส หรือว่าจั่งใดก็ให้โชว์แผนที่แผนการเดินทางของเฮาไปเนาะจ้ะจั่งไอ้ค่ะเฮาสิเดินทางด้วยรถไฟจั่งซี้พี่แก้วก็ขอแนะแนะนำว่าให้โหลดไอ้แอปรถไฟเนาะจ้ะแอปรถไฟเดี๋ยวนะ มันชื่อว่าแอปอิหยังนี่เนาะจ้ะแอปรถไฟ เดี๋ยวเห็นบ่เออเดี๋ยวพี่แก้วโชว์ให้เบิ่งเดี๋ยวพี่แก้วขึ้นรูปรูปให้เบิ่งเนาะจ้ะแอป Subway เนาะจ้ะเป็นรูปรถไฟสีเหลืองๆเนาะจ้ะอ่าพี่แก้วเคยสอนวิธีดาวน์โหลดแล้วก็วิธีใช้งานอยู่ในคลิปของพี่เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ่อลงให้ใต้คลิปนี้เนาะจ้ะว่าอ่าวิธีใช้งานวิธีเบิ่งแอปรถไฟนี่มันเบิ่งจั่งใดเนาะจ้ะถ้ามีตัวนี้ก็เขาก็สิมั่นใจเฮามากขึ้นเนาะจ้ะว่าเฮาสิเดินทางโดยรถไฟนี่ได้ได้อีหลีอิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะแล้วก็คำถามต่อไปเนาะจ้ะก็คือ how much money do you do you buy do you bring <laughs> How much money do you bring นะจ๊ะเนาะจ้ะ <laughs> คุณแลกเงินมาเท่าไหร่เนาะคุณแลกเงินมาเท่าไหร่เฮาก็ตอบเป็นเงินวอนไปเนาะจ้ะว่าแลกมาเท่าใดล้านวอนสองล้านวอนก็ให้มันสอดคล้องกับเอ่ออ่าระยะเวลาที่เฮาอยู่แล้วก็หม้องท่องเที่ยวที่เฮาสิไปเนาะจ้ะอย่างน้อยๆก็ต้องล้านสองล้านวอนแหละเนาะถึงจะมาเที่ยวได้เนาะจ้ะนี่เป็นคำถามเนาะจ้ะสิบคำถามที่พี่แก้วรวบรวมมาให้กะหวังว่าสิเป็นประโยชน์กับน้องๆที่สิเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศเกาหลีทุกคนเนาะจ้ะอ่าถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่แก้วในเด้อแล้วพ้อกันในคลิปถัดไปจ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ